ได้ครับเขาจะไปทำเนียบ
รูปกี่ใบ
เอาหยุด ลงขึ้น หน้าไปหลังเดินแถว ร้อยสามหมดสามทั้งหมดนิ่ง ตามสบายพัก
หมวดเหลืองกองร้อยที่2หมวด สีม่วงกองร้อยที่3
เอา หยุด หน้าไปหลักจัดแถว
นักเรียนหลักสูตรกตต. 53 ปี 925 นาย นักเรียนในสิบตำรวจ 1,045 นาย
วาง วาง แถว หยุด หน้าหลักจัดแถว
เตรียมเคารพธงชาติเวลา 18 นาฬิกา
อนุญาตแถวผ่านครับ
เชิญ หมวกเหลือง 102 หมวด 1 หมวด 2
ขอเรียกทำแถวผ่านครับ
เชิญ
อันนี้ฝ่าฝืนมากเลย ดังต่อไปนี้
หาไหน
ตจ 4879 ใบไม้ยักษ์
101 102 103 อันตราย 101 102 103 อันตราย 1 2 2เปลี่ยน 0 101 103 อันตราย 103 102 0 101 อันตราย 101 อันตราย แล้ว101 2 103 อ่างน้ำอ่างน้ำอ่างน้ำช่วยแจ้งมาแปดแจ้งมาแปดกัน อ่างน้ำทำให้ปล่อยทิ้งเลยปล่อยทิ้งแล้วล้างสะอาดแล้วก็เจ้าที่จะปล่อยน้ำสะอาดตรง อะไรกัน ใน24 ชั่วโมง
ใบไม้มม้า
24นี้จะกำลังจะเคารพธงชาติแล้วก็ไปรับทานอาหารเปลี่ยน 8ถ้าอยู่ใกล้เคียงก็แจ้ง123ให้สาธารณเจ้าที่จะปล่อยน้ำสะอาดให้
พยายามพี่พยายาม
กรณีฝ่า
ไม่มันยังพอใส่ว่า
อย่าเปิดทิ้งเลย
ไม่พอใส่ว่า
ก็แล้วแต่
ปล่อยน้ำทิ้งกว่าจะเต็มเนี่ยกว่าจะเต็มเนี่ยโอ้โห ใช้เวลา
ปล่อยน้ำทิ้ง โอ้ยบ่ได้
ไม่เดี๋ยวเอาน้ำใหม่
ปล่อยมันอาบปล่อยมันอาบเลย
เอออาบหมดเลยเนาะ
อาบเลย
103แจ้งมาตั้งแต่หมายเลข1027
ปล่อยมันอาบหมดแล้วมันปล่อย นี่มันเต็มไง
ผมตำรวจ
เตรียมเคารพธงชาติ เวลา 18 นาฬิกา
27ถูกต้อง
ถูกต้อง ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3
เป็นน้ำไม่มาหรอก ให้เขาทำเองเขาเถอะ เดือดร้อนเจ้าอีกอะ แก้ไม่งั้นละก่อนมาได้หรอกท่านหมดอาจารย์ไปบอกว่าท่านน้ำหมดแล้วล้างขันเลยบอกแค่นี้พอ เด้อ ไม่ต้องให้มันเยอะมันไม่ได้
18 นาฬิกาตรง หลังจากนี้ก็นำแถวไปรับประทานอาหาร
ต้องการใช้พื้นที่นักเรียนในสิบสั่งแถววิ่งไป นักเรียนในสิบสั่งแถววิ่งไป
รุ่นพี่กดต53นสต กองร้อยที่3หมวกเหลืองนสตกองร้อยที่2 กองร้อยที่ 2 มี 360 นาย